ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับวันนี้นะครับเรามาเล่นเกม ROV นะครับแต่ผมไปติดเกมเกมหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า One Punch Man นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับตอนแรกก็คือแบบ เห็นผ่านๆใน YouTube อะไรเงี้ยเห็นมันผ่านใน Facebook เอ๊ะทำไมมันมาบ่อยจังวะผมก็เลยลองโหลดมาดูนะครับพอโหลดไปโหลดมาลองเล่นดูเอ้ยแม่งมันว่ะก็ต้องขอบอกเลยนะครับสายฟรีก็สามารถเทพได้เหมือนกันนะครับ อันนี้พูดจริงนะครับก็คือผมต้องขอบอกเลยนะครับว่าเกมนี้ผมอาจจะเติมไม่ได้เยอะก็คือเติมไปแค่60 บาทนะครับเพื่อเอาฟูบุกินะครับ เอามาประดับทีมนะครับให้ทีมมันผ่านได้ง่ายนั่นเองนะครับทุกคนนะฮะ ก็ หลายคนสงสัยเอ้ยพี่มึงหลอกเปล่ามึงเล่นแบบอาจจะเล่นมานานแล้วเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆครับผมเล่นมาไม่กี่วัน7วันเองนะครับถ้าทุกคนไม่เชื่อ ดูครับการล็อกอินของผมนะครับ ตั้งแต่วันที่1นะฮะ2 3 4 5 6จนถึงวันที่7นะครับพรุ่งนี้จะเป็นวันที่8ของผมแล้วนะครับที่เล่นเกมนี้นะฮะ7วันนะครับทุกคนผมมีพลังโจมตีอยู่ 87,982 นะครับผมโอเคตัวละครของผมนะครับเรามาดูกันนะฮะมีใครบ้างนะครับก็จะมีนี่ครับคนแรกก็คือ Golden Ball นะครับผม แล้วก็เป็น Thunder นะครับ นักโทษหญิงแหกคุกนะฮะ แล้วก็จะเป็นมนุษย์ต่างดาวนะครับอย่างเช่นกันซุปนะครับแล้วก็มีฟูบุกินะฮะจีนอสนะครับอันนี้คือทีมหลักเลยนะเว้ยบอกเลยว่าเกมนี้มันมีเทคนิคเยอะแยะมากเลยนะครับก็คือ1นะครับถ้าเรามีตัวนะครับ combo นะครับก็อย่างเช่นนะครับถ้ามีตัวละครเราสามารถเพิ่ม status ได้นะครับทุกคนโอเคหลักๆนะครับผมทำอะไรกันบ้างนะครับในเกมนะครับคือผมนะครับเน้นอัพตัวอัพพัฒนาเลเวลตัวละครนะครับแล้วก็ในเรื่องของ skill นะครับ แล้วก็ปลดล็อกนะเว้ย อย่าลืมนะครับปลดล็อกเขาด้วยนะ แล้วก็2นะครับใส่ชุดให้เขานะครับแล้วก็อัพการ์ดพิเศษนะครับหรืออุปกรณ์เฉพาะทางนะครับ เนี่ย พวกนี้ก็มี combo นะทุกคนเนี่ย ถ้ามันมีเป็นชุดด้วยนะครับชุดมาเฟียชุดอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปดูดีๆนะมันสามารถเพิ่ม status ได้นะครับอย่างเช่นนักบวชเงี้ยจะเพิ่มในเรื่องของความเร็วให้กับตัวเองนะครับเซตนี้ก็เหมาะมากเลยนะครับถ้าใครชอบในเรื่องของ speed นะครับทุกคน อย่าลืมนะครับ story นะครับก็คืออย่าลืมอัพการ์ดนะฮะถ้าเรายิ่งอัพการ์ดนะครับเราก็ยิ่งโหดนะครับเพิ่มในเรื่องของโจมตีเลือดนะครับสถานะป้องกันความเร็วอะไรเงี้ยต่างๆนะครับแล้วก็สำรวจนะครับสำรวจทุกวันนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของภารกิจนะครับทุกคนเห็นกล่องส้มใช่ไหมครับด้านข้างนะครับถ้าเราทำภารกิจตามที่มันบอกอย่างเช่นวิดพื้นซิทอัพอะไรอย่างเงี้ยสำเร็จนะครับก็จะได้ตัวหนังสือมาแล้วเราก็มาอัพทักษะได้นะครับทุกคนแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมนะครับเล่นทุกกิจกรรมนะครับทุกคนนะฮะ เนี่ยกิจกรรมที่มันมานะครับก็ดูว่าไหนเราเล่นได้ก็เล่นนะครับอันไหนที่แบบเติมแล้วเราแบบไม่อยากจะเติมก็ไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับ เนี่ยอย่างเช่นกิจกรรมนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็คือเขาอยากให้มือใหม่ได้ตัวโหดนะครับก็คือเปิดการ์ดนะครับทั้งหมด200ใบโอ้โหเฮีย200ใบเป็นเงินเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ นะครับก็จะได้ เลือกเลยนะคือเลือกนะครับสามารถเลือกตัวละครราชาใต้ดินก็ได้หรือจะเป็นวัคซีนแมนนะครับหรือจะเป็น top tank ก็ได้นะครับผม tank top นะครับ top tank นะฮะแล้วแต่เราเลยนะครับเลือกได้นะครับแล้วก็อันที่เด็ดที่สุดนะครับก็อย่าลืมนะครับทุกคนนะฮะมาเสี่ยงดวงเปิดการ์ดเผื่อได้การ์ด SSR ก็เป็นได้นะครับทุกคน เราสามารถจัดปาร์ตี้ที่บ้านก็ได้นะครับถ้าใครเข้ามานะครับรับของรางวัลไปได้นะครับแล้วก็อย่าลืมผลงาน นะครับความสำเร็จของเราเราก็สามารถรับได้แล้วก็ได้ของได้ item ไปพัฒนาตัวเรานะครับแล้วก็ฝึกฝนอย่างเงี้ย เนี่ยผมเล่นอย่างนี้จริงๆนะครับคือเล่นอย่างเงี้ยจนแบบมีพลังโจมตี 87,000 นะผมว่านะครับประมาณอีกสัก 2-3 วันหรืออาจจะไม่ถึงด้วยประมาณ2วันเนี่ยผมจะพลังโจมตีอยู่ที่ 100,000 นะครับ ผมการันตีได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมทุกคน กิลนะครับก็จำเป็นเช่นกันนะครับเพราะว่ากิลเนี่ยก็จะมีภารกิจนะครับแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของการ์ดเมื่อกี้เห็นรูปภาพจีนอสแล้วก็ไซตามะใช่ไหมครับอันนั้นเราสามารถมาขอทีมได้นะครับกดช่วยเหลือนะครับแล้วก็ขอชิ้นส่วนได้นะครับ เผื่อบางทีมันอาจจะแบบหาไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยมาขอได้เว้ยแล้วก็ในเรื่องของนี่นะครับ arena นะครับหรือลานประลองนะครับก็ลงและรับเพชรได้นะครับทุกคนแล้วก็มีของรางวัลให้ด้วยนะ ถ้าวันหนึ่งนะครับทุกคนนะครับ ต่อสู้ได้ถึง20ครั้งนะครับทุกคนก็รับของไปเลยนะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนลดในเรื่องของการ top ด้วยนะฮะติด top rank อ่ะ มันก็จะมีส่วนลดให้นะครับต่อสู้ระหว่างปีศาจกับฮีโร่นะครับแล้วก็ฝึกขั้นพิเศษนะครับผมแล้วก็แลกวิจัยนะครับ วิจัยยีนนะฮะก็คือทุกอย่างนะครับมีของรางวัลให้ทุกคนหมดเลยนะครับขึ้นอยู่กับทุกคนนะขยันหรือเปล่าสายฟรีมันต้องขยันหน่อยนะครับเราไม่ใช่สายเติมนะครับ ถ้าใครเล่นเกมนี้อยู่นะครับสามารถคอมเมนต์แล้วก็แนะนำผมได้นะครับอาจจะมี trick เล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับคนที่เล่นมาก่อนหน้าผมนะครับก็บอกผมด้วยว่าทำยังไงให้พลังโจมตีเพิ่มมากขึ้นหรือมีแนวทางไปทางไหนให้มันโหดขึ้นนะครับแนะนำได้ สำหรับ part หน้าถ้าใครอยากจะให้ทำเกี่ยวกับอะไร แนะนำได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า คลิปวิดีโอนี้ผมไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย